สวัสดีค่ะ หนูมินเดียนค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูมันนี่ค่ะ
วันนี้จะมาทำอะไรกันเหรอคะเด็ก
วันนี้จะมาร้อง ABC กันค่ะ ร้องเพลง ABC ค่ะ
ๆ น้องร้องได้ไหมคะ
ร้องได้ค่ะ
ยากไหมคะลูก
ไม่ยากค่ะ
พี่มินร้องยากไหมคะ
ไม่เลยค่ะ
ไม่เลยค่ะ ถ้างั้นชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ร้องเพลง ABC ไปพร้อมๆ กันนะคะ ใครจะเป็นคนนับเอ่ย
ค่ะ
เริ่มเลยค่ะ
1 2 3
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my ABC. Next time won't you sing with me? จบแล้วค่ะ
จบแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ คนไหนชอบให้
โอ้หนู
มาร้องเพลงแบบนี้นะคะ
คำถาม
โอ้มีคำถามด้วยเหรอคะ
ค่ะที่หนูร้องไปเมื่อกี้คือเพลงอะไรคะ
โอ้โหที่ร้องไปเพลงเมื่อกี้คือเพลงอะไรคะ อย่าลืมกดคอมเมนต์พิมพ์มาคุยกันด้านล่างนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องมามินอาหรือ 3N Family ก็ได้นะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย